โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VPKLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์บอลลีกกลับมาแล้วนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงลาลิก้าสเปนเรอัลเบติสอันดับ 17 จะเปิดบ้านเจอกับเลกาเนสอันดับ 9 เบติสมีแค่ 2 แต้มจากการเสมอ 2 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้เรอัลมาดริดมา 0-2 ครับมาริโอเปเยกรินี่ยังไม่มีอิสโก้กับซิดิกบากัมบูที่ยังเจ็บแล้วก็มีบางตัวไปเล่นทีมชาตินะครับอย่างลุยซินวานี่ไปเล่นทีมชาติโปรตุเกสแต่ก็น่าจะได้ลงในคืนนี้นะครับที่เหลือก็เดียโก้ยอเรนเต้นาธานคุมเกมรับตรงกลางวิลเลียมคาวาโยมาร์คโรคาดาวรุกก็ปาโบฟอร์นาวนะครับข้างหน้ามีตัวเลือกทั้งไอตอรูเบากับควรมีตัวเก่าครับในขณะที่เลกาเนสมี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับมายอก้ามา 0-1 นะครับบอค่าคิมิเนสน่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานเรนาโตทาเปียนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติเปรูที่ไปช่วยทีมชาติเพิ่งเล่นเมื่อวันพุธเนี่ยก็ไม่น่าจะมีชื่อในคืนวันนี้นะครับตัวหลักก็กอสโตเปเรราคุมเกมรับตรงกลางดาโก้บราซานเนกนารุกอมูเนียเอลฮัตดาดีออสการ์โรดิเกสนะครับข้างหน้าเป็นเดียโก้กาเซียครับเจอกันล่าสุด 5 ฤดูกาลก่อนเบติสเปิดบ้านชนะ 2-1 บ้านมาโยก้ากบจบ 0-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเบติสเป็นต่อคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเบติสเนี่ยน่าจะปลดล็อกชนะนัดแรกของฤดูกาลนะครับตัวผู้เล่นดีกว่าเล่นในบ้านดุดันเบติสจะเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูให้เชียร์เรอัลเบติสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย